สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะกับหมอปุ้ม แพทย์หญิงศิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้นะคะ หมอได้รับคำถามมาทาง inbox เยอะมาก ถามว่าหมอคะ น้ำเนี่ย เราต้องดื่มมากไหมคะ น้ำอุ่นหรือน้ำเย็นมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากกว่ากัน น้ำแร่จำเป็นไหม เราต้องดื่มวันนึงแค่ไหน โอ้โห แค่เรื่องน้ำนี่ถามกันมาเยอะเหลือเกิน หมอเลยทำคลิปเลยว่าการดื่มน้ำที่ถูกต้องเป็นยังไง เดี๋ยวดื่มน้ำโชว์ก่อนละกัน นี่ น้ำเปล่าๆใสๆเนี่ยแหละ เห็นไหมก็น่ากินนะ แค่ทำคลิปน้ำโชว์นี่น้ำก็ยังน่ากินเลย ดื่มแล้วชุ่มคอ เหมือนน้ำหวานเลยเนาะ <laughs> แท้จริงน้ำหวานไม่ดีเลยนะ น้ำเปล่าเนี่ยแหละค่ะ เอามาฟังกัน น้ำเนี่ยนะคะ สำคัญต่อสุขภาพเรามากๆ สำคัญต่อร่างกายเรามาก คือแบบเซลล์ทุกเซลล์ส่วนประกอบของเราทุกอย่างเนี่ยเรียกง่ายๆว่า 70-80% ในร่างกายเราเลยเนี่ย ประกอบด้วยน้ำเยอะมากเลยนะ เกือบ 80% เลยนะ ของร่างกายเราเนี่ยเป็นน้ำนะ คือถ้าขาดสารอาหารพวกเกลือแร่วิตามิน อาหารต่างๆเนี่ย คุณอยู่ได้เนี่ยขาดอาหารเนี่ยอดอาหารเนี่ยคุณอยู่ได้เป็นเดือน แต่คุณขาดน้ำเนี่ยไม่กี่วันค่ะ 2-3 วันคุณเสียชีวิตแล้วค่ะ เป็นวันเป็นวันหน่วยเป็นวันคุณเสียชีวิตแล้ว เพราะว่าน้ำนี่มันสำคัญต่อร่างกายเราทุกระบบว่าง่ายๆ แล้วคนบอกว่าเฮ้ยเราต้องกินน้ำเยอะไหมหมอ ต่อวันต้องการเยอะเท่าไหร่แต่ละคน แวรี่ค่ะไม่เท่ากันจำนวนไม่เท่ากัน คนเรายังหนักไม่เท่ากันเลยอ่ะ งั้นมันตามน้ำหนักตัวตามไซส์คน ผู้ชายกับผู้หญิงก็ไม่เท่ากันแล้วใช่ไหมมวลกล้ามเนื้อไม่เท่ากัน activity ไม่เหมือนกัน บางคนนี่ ผู้ชายตัวใหญ่ ผู้หญิงตัวเล็ก บางคนท้อง บางคนให้นมลูก บางคนทำงานกลางแดด บางคนนั่งห้องแอร์ บางคนเขาป่วยอยู่ไข้ขึ้นตัวร้อน ขับน้ำเยอะเชียว อะไรอย่างเนี้ย งั้น activity ไม่เหมือนกัน บางคนไม่ออกกำลังกายเลย บางคนโอ้ยออกกำลังกายเสียเหงื่อพลักๆ งั้นน้ำแต่ละคนต้องการไม่เท่ากันค่ะ แต่โดยเฉลี่ยแล้วก็ 2-3 ลิตรเลยนะ ต่อวัน บางคนบอกโห 2-3 ลิตรเลยเหรอคะ 2-3 ลิตรเนี่ยไม่ได้ได้จากเป็นแก้วอย่างเดียวนะคะ ได้จากรวมจากอาหารด้วย งั้นคุณกินทีนึงบางครั้งข้าวต้มเนี่ยก็มีน้ำตั้งเยอะแล้ว ต้มจืดต้มซุปเนี่ยคุณก็ได้น้ำเยอะแล้ว นับพวกนี้ด้วยค่ะ ผลไม้เนี่ยคุณก็ได้น้ำเยอะแล้วนะ ผักผลไม้เนี่ยมีน้ำเกือบ 70-80% นะ คุณกินส้มลูกนึงเนี่ยน้ำไปสัก 80% แล้วนะในส้มลูกนึงอ่ะ องุ่นลูกนึงอ่ะหรืออะไรล่ะ คือสับปะรดแตงโมในน้ำเยอะมากนะเนี่ยนับเข้าไปด้วยค่ะ น้ำจากอาหารการกินนะนับเข้าไปด้วย แล้วน้ำเป็นแก้วๆอย่างนี้ก็ด้วย งั้นน้ำโดยเฉลี่ยถ้าเป็นแก้วเนี่ยก็สัก 6-8 แก้ว เพราะเราได้อาหารน้ำจากผักผลไม้อาหารต่างๆ ก็คือโดยเฉลี่ยแล้ว 2-3 ลิตรต่อวัน โดยที่หมอพูดเนี่ยคือน้ำเปล่านะ ไม่ได้แบบโหรวมน้ำหวานน้ำผลไม้อย่างนั้นไม่ใช่นะคะ น้ำเปล่า แล้วบอกว่าเฮ้ยน้ำมันมีประโยชน์มากขนาดนั้นเลยเหรอ เอาง่ายๆเลยหมอหาประโยชน์มาให้เนี่ย การไหลเวียนเลือดคุณจะดีมาก เพราะเลือดมันคือน้ำ เลือดมันไปเลี้ยงทุกระบบหัวใจไตตับใช่ไหมทุกเซลล์ สมองเราเนี่ยนะคะมีน้ำเนี่ยสมองจะฉับไว มีองค์ประกอบเป็นน้ำเนี่ยสัก 85% ค่ะ ถ้าคุณ ขาดน้ำเหี่ยวแห้งวันนั้นอดน้ำนะ สมองจะ ไม่แบบไม่ไบรท์อ่ะ งั้นคือหนึ่งถ้าน้ำถึงนะ น้ำวันนั้นน้ำได้ดีนะ การไหลเวียนเลือดคุณจะดี ทุกเซลล์คุณจะฟูขึ้นมาเลย งั้นข้อที่2คือ anti aging คุณจะเซลล์เปาะเป่งใสไร้ริ้วรอยเซลล์ฟูฟ่องเนี่ย ไม่แก่ก่อนวัยเนี่ย เพราะว่าน้ำมันองค์ประกอบของเซลล์ซะเยอะมาก งั้นคุณจะเซลล์เหี่ยวแห้งตัวเหี่ยวเนี่ย เพราะว่าคุณขาดน้ำช่วยกินน้ำเลยค่ะ ข้อที่3มันช่วยควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย คุณลองดูนะขาดน้ำคนที่แบบ ต่อไปไปอดอยู่กลางป่าขาดน้ำมาอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคือเหมือนตัวจะร้อนนะเพราะว่าเขาขาดน้ำน้ำระเหยออกระเหยออก น้ำเป็นตัวคุณคุมอุณหภูมิในร่างกาย ต่อไปเป็นตัวช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน เพราะว่าระบบลิมโฟไซต์ระบบการไหลเวียนต่อมน้ำเหลืองต่างๆ เป็นน้ำหมดเลยค่ะ ช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกัน ถ้าคุณกินน้ำดี ขับสารพิษต่างๆดี ระบบไหลเวียนเลือดดีหมด แล้วอะไรรู้ไหมที่หมอเป็นลดไมเกรน เขาบอกว่าคนจะเป็นไมเกรนกินน้ำเยอะๆเลยลดความถี่ของไมเกรน ลดความรุนแรงด้วย เพราะระบบเลือดมันไหลเวียนดีนะคะ นี่คือกำลังหมอกำลังพูดถึงประโยชน์เลยนะ แล้วก็ ช่วยการละลายของสารอาหารต่างๆ คุณกินอาหารไปเนี่ยน้ำคุณกินไม่ถึงเนี่ยมันไม่ละลายดี ช่วยกินน้ำให้ถึงด้วย การดูดซึมของอาหารที่เข้าสู่ลำไส้นะ แล้วก็อะไรอีกมันรู้ไหมลดกลิ่นปาก คุณลองแบบนั่งอยู่แล้วไม่กินน้ำนะ ปากจะมีกลิ่น ลดแบคทีเรียไง ลดการฟันผุ การอักเสบต่างๆ กินน้ำจิบน้ำบ่อยๆค่ะ เพราะว่ามันจะลดกลิ่นปาก ลดการอักเสบของ ผุเหงือกหรือฟันเหงือกอักเสบต่างๆ ช่วยเรื่องระบบย่อยอาหาร เพราะน้ำเป็นตัวอะไรล่ะ เป็นองค์ประกอบของเอนไซม์ต่างๆในการย่อยอาหาร ถ้าคุณขาดน้ำนะ ระบบย่อยไม่ดีค่ะ การบีบตัวของลำไส้ทำงานไม่ดีเลย ท้องผูกด้วย งั้นคนที่มีปัญหาท้องผูกหนึ่ง พิจารณาเลยตัวเองขาดน้ำหรือเปล่า นะ แล้วก็ระบบการเมตาบอลิซึม แค่เขาบอกว่าไงรู้ไหม แค่คุณเพิ่มกินน้ำแค่เพิ่มขึ้น 1% เขามีการศึกษางานวิจัยเลยนะ 1% คือเท่าไหร่รู้ไหม 1 แก้ว แค่คุณกินน้ำเพิ่มขึ้น 1% หรือประมาณ 1 แก้วเนี่ย เขาบอกว่าคุณจะลดปริมาณอาหารได้เกือบ 300 แคลอรี่นะ งั้นคุณลดน้ำหนักได้แน่นอน เขาถึงบอกไงคุณกินน้ำเพิ่มขึ้น 1 แก้วต่อวันหรือ 1% นะ คุณกินอาหารลดลง 300 แคลอรี่อ่ะ นี่คือจากงานวิจัยเลยนะ เขาบอกเลยว่าน้ำมันเพิ่มระบบเผาผลาญ เพิ่มระบบเมตาบอลิซึม และมันลดความอยากอาหารค่ะ เขาบอกว่าแบบเหมือนกับเช้าๆตื่นมาคุณกินน้ำนะมันจะช่วยเหมือนกับเหมือนเครื่องจักรมันหยุดการทำงานอยู่อะพอมันใส่เข้าไปปุ๊บมันเพิ่มการหล่อลื่น แล้วประโยชน์ของน้ำอีกข้อหนึ่งนะมันจะเพิ่มการหล่อลื่นของอวัยวะต่างๆข้อต่อของข้อเข่าข้อต่อของเส้นเอ็นต่างๆน้ำมันเป็นตัวไปช่วยยืดหยุ่นคุณข้อเข่าจะแบบจะเสื่อมน้ำข้อเข่าเสื่อมกินน้ำด้วยค่ะตาแห้งบางคนเคืองตาเนี่ยหยอดลูกตาเทียมบ่อยๆเนี่ยขาดน้ำหรือเปล่าช่วยทานน้ำหน่อย จะดีขึ้นเขาบอกว่าพวกระคายเคืองต่างๆตามอวัยวะต่างๆเนี่ยทานน้ำนะคะ แล้วก็เป็นตัวขับสารพิษขับเหงื่อ ขับ พวกต่อมน้ำเหลืองต่างๆนะคะอันนี้คือแค่เรื่องประโยชน์ของน้ำนะคราวนี้มาฟังการดื่มน้ำที่ถูกต้องกัน ข้อที่1คนชอบถามมาว่าต้องดื่มยังไงตื่นเช้ามาทานเลยค่ะขอ 1-2 แก้วไม่ได้ต้องเป็นแบบโอ้โหเป็น 4-5 แก้วไม่ไหวนะตื่นขึ้นมาทานก่อนเลย 1-2 แก้วอันนี้เพราะว่าร่างกายเราหลับมาทั้งคืน8ชั่วโมง10ชั่วโมงบ้างบางคนหลับเยอะ12ชั่วโมงหรือจะ 6-7 ชั่วโมงอะไรก็ได้แต่หลับมาทั้งคืนเนี่ย ร่างกายขาดน้ำค่ะไม่ได้กินน้ำ ร่างกายเหมือนก็ได้พักไปขาดน้ำไปเราขาดน้ำมาทั้งคืนตื่นมาช่วยกินน้ำเลยเป็นการเหมือนสตาร์ทระบบการทำงานของเราขึ้นมาใหม่ขาดน้ำทั้งคืน พอเรากินน้ำขึ้นมามันจะช่วยเหมือนกระตุ้นระบบการทำงานของเรากลับขึ้นมาเขามีการศึกษาเลยกินน้ำตื่นขึ้นมาตอนเช้าเนี่ยจะกระตุ้นระบบเมตาบอลิซึมระบบเผาผลาญเราขึ้นมาได้ดีถึง 20-25% ดีขึ้นมาเลยงั้นคนกินน้ำเช้าเลยค่ะสักประมาณ 1-2 แก้ว นะคะแล้วมันจะกระตุ้นการขับถ่ายของคุณด้วยลำไส้จะรู้แล้วเอ้ยฉันเริ่มทำงานแล้วลำไส้บีบตัวให้ทำงานงั้นกินน้ำเลยเช้าตื่นมาเลย 1-2 แก้วและหลังจากนั้นก็กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าแบบเฮ้ยหมอบอกให้กิน ลิตรนึง2ลิตรแล้วกินพรวดพรวดพรวดเขาบอกกินน้ำทีนึงเยอะๆเนี่ย มันไม่ดีค่ะเพราะว่าร่างกายเราเซลล์บอกเซลล์ต้องใช้น้ำก็จริงแต่เซลล์มันดูดซับไม่ทันคือมันเหมือนน้ำมาปึ๊กเหมือนเรารดน้ำต้นไม้อะรดเร็วไปน้ำไหลน้ำป่าไหลหลากมา ต้นไม้ดูดซึมไม่ทันมันพัดผ่านไปเลยค่ะ เราก็ค่อยๆกินน้ำครั้งนึงขอให้กินครั้งละแก้วกินครั้งละแก้วไปเซลล์ดูดซับทัน เซลล์กระจายเข้าไปใช้ผิวโอเคกินครั้งละแก้วเซลล์กระจายเข้าไปใช้โอเคถ้าคุณกินครั้งละลิตรผ่านหมดค่ะไตทำงานหนักด้วยเซลล์ดูดซับไม่ทันเหมือนน้ำพรวดผ่านมาเซลล์แบบฮะคว้าได้แวบเดียวผ่านไปแล้วเซลล์ก็เหี่ยวแห้งเหมือนเดิมจบแล้วให้กินตื่นมากิน 1-2 แก้วหลังจากนั้นก็กินทีละแก้วทีละแก้วทีละแก้วไปเรื่อยๆในทั้งวัน นะคะไม่ใช่ว่ากินพรวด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 รอกระหายก่อนไม่ต้อง ให้กินทีละทยอยทยอยกินไปทีละแก้วทีละแก้ว แล้วก็ การจะดูว่าเราขาดน้ำหรือเปล่านี่คือดูปัสสาวะฉี่ว่าเหลืองไหมเหลืองเข้มหรือเรามีทรายว่ากระหายน้ำแบบปากแห้งอันนั้นคือ ไม่ไหวแล้วเราขาดน้ำแล้วนะคะแต่ให้กินทยอยทยอยคือทั้งวันคือครั้งละแก้วพออย่าแบบยึกๆเป็นเหยือกไม่ใช่มันมากเกินแล้วไตจะทำงานหนักด้วยโดนซัดมาทีนึงนะคะอันนี้คือและอย่ากินช่วงที่กินอาหารเขาบอกเลยว่ามันทำให้กรดมันเจือจางน้ำย่อยในกระเพาะอาหารเจือจางและระบบการย่อยทำงานไม่ดีงั้นช่วงที่กินอาหารอยู่เนี่ยไม่ต้องกินน้ำกินน้ำเราให้กินมาตลอดทั้งวันแต่ช่วงที่กินอาหารอยู่ก็กินอาหารแล้วเขาบอกว่าหลังกินอาหารครึ่งชั่วโมงถึงค่อยเริ่มกินน้ำใหม่ได้ช่วงนั้นก็คือไม่ต้องค่ะใช้ให้ระบบการย่อยมันทำงานก่อนแล้วก็คือถ้าเกิดตอนนั้นมันเผ็ดมันหิวน้ำก็แค่จิบๆแค่ ระงับอาการเผ็ดเฉยๆระงับความเผ็ดเฉยๆนะคะแต่กินน้ำที่ถูกต้องก็คือเนี่ยแหละ กินทั้งวันไปเรื่อยๆและอย่ากินก่อนนอนเยอะคือจบไปได้แล้วกลางคืน6 โมงทุ่มนึงพอได้แล้วหลังจากนั้นก็แค่จิบๆแค่กันกระหายเฉยๆอย่ากินแบบพรวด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 ก่อนนอนฉันจะนอน3 ทุ่ม 2 ทุ่มฉันจะอักน้ำอยู่เลยเพราะว่ากลางคืนคุณจะตื่นมาฉี่ซึ่งหมอบอกให้ว่าเรื่องการนอนหลับนี่สำคัญมากๆถ้าคุณหลับไม่ดีแล้วไม่ต้องพูดถึงสารอาหารค่ะสารอาหารก็ไม่สำคัญเท่าการนอนการนอนนี่ได้ซ่อมแซมเซลล์ซ่อมแซมทุกสิ่งทุกอย่างโรคต่างๆจะถามหาถ้าคุณนอนไม่หลับ คุณกินอาหารดีแค่ไหนแล้วคุณขาดการนอนก็ไม่สำคัญเท่าค่ะนอนดียังดีกว่าเลยคือไม่ต้องมานั่งจะกินน้ำก่อนนอนเพื่อที่จะแบบเฮ้ยฉันขาดน้ำวันนี้คำนวณแล้วยังเหลืออีก3แก้วก่อนนอนไม่ต้องค่ะคือขอหลับดีดีกว่าอย่ากินน้ำก่อนนอนนะคะอันนี้คือเรื่องปริมาณน้ำดูแต่ละคนเองแล้วกินตอนเช้า 1-2 แก้วแล้วทยอยมาเรื่อยๆและอย่ากินก่อนนอนและอย่ากินช่วงทานอาหารช่วงอาหารให้หลังอาหารครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วคนจะถามกันอีกว่าน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นดีต่อร่างกาย อันนี้หมอบอกเลยก็คือว่า ถ้าน้ำอุณหภูมิปกติเนี่ย ร่างกายไม่ต้องใช้พลังงานในการปรับอุณหภูมิน้ำกินเข้าไปร่างกายก็เอาไปใช้ได้เลย แต่ถ้า น้ำอุ่น คุณอยู่ในเมืองหนาวหนาวหิมะตกเนี่ยกินน้ำอุ่นคุณก็อุ่นดีใช่ไหมสบายมันก็สบายต่อร่างกาย ได้ขับเสมหะสมมติมีเสมหะอยู่น้ำอุ่นมันก็ช่วยขับเสมหะออกดีอันนี้คือถามว่ามันมีผลเสียต่อร่างกายไหมไม่ได้มีอะไรค่ะกินน้ำอุ่นไปก็เราอยู่ในอุณหภูมิที่หนาวเหน็บกินน้ำอุ่นก็สดชื่นดีร่างกายแล้วก็ได้ทำความร้อน แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่กลางแดดออกกำลังกายหนักๆโอ้โหมันเหนื่อยมากเหลือเกินไปวิ่งมาราธอนมาออกกำลังกายเหนื่อยมากวันนี้อากาศร้อนจัดคุณกินน้ำเย็นก็สดชื่นดีแค่นั้นค่ะไม่ได้ทำว่ามีผลเสียอะไรแต่ถามว่ากินน้ำเย็นลงไปร่างกายก็ใช้พลังงานในการเปลี่ยนน้ำเย็นอันนั้นให้ลดอุณหภูมิให้มาเท่ากับอุณหภูมิในร่างกาย36 องศา 36 37 องศาเซลเซียสร่างกายก็ต้องใช้พลังงานในการเปลี่ยนแปลงน้ำถามว่ามีข้อเสียอะไรไหมก็ร่างกายก็ต้องใช้พลังงานในการเปลี่ยนแค่นั้นเองก็สูญเสียพลังงานเพิ่มขึ้น ไม่ได้ว่าเฮ้ยจะทำให้ร่างกายทรุดอะไรคือไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นจะทั้งน้ำอุ่นน้ำเย็นไม่ได้ซีเรียสมันขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการมันแค่ไหนคุณอยู่ในโหประเทศตอนนี้ฉันหิมะตกหนาวมากจะให้กินน้ำเย็นอีกมันก็ไม่ไหวค่ะมันก็ต้องทำให้ร่างกายอบอุ่นตอนนี้คุณวิ่งมาราธอนมาร้อนมากเลยกินน้ำเย็นแล้วชุ่มคอชื่นใจฉันมีพลังออกกำลังกายต่อได้มันก็โอเคใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าปกติอุณหภูมิอยู่ในชีวิตธรรมดาคุณกินน้ำอุณหภูมิธรรมดาร่างกายไม่สูญเสียพลังงานค่ะ แต่บางคนนะเขาทิกกี้จะลดน้ำหนักเนี่ยเขาจะกินน้ำเย็นเพราะว่าร่างกายอยู่ดีๆต้องสูญเสียพลังงานเอาพลังงานแคลอรี่เอาไปเผาผลาญเพื่อเผาผลาญน้ำเย็นอันนั้นอะเพื่อหมายว่าฉันจะใช้เพิ่มอีกไม่กี่แคลอรี่ฉันก็จะเอาอะเพื่อจะแบบว่าเฮ้ยฉันต้องการวันนี้ฉันต้องการเผาผลาญ 1,500 แคลอรี่ฉันกินน้ำเย็นเผาผลาญอีก10แคลอรี่ฉันก็จะเอาอะไรประมาณนี้แต่หมอบอกให้ทฤษฎีลดน้ำหนักด้วยการลดแคลอรี่ไม่ได้ประโยชน์เลยค่ะถ้าเกิดไปฟังเรื่องคลิปลดน้ำหนักหมอนะว่านับแคลอรี่แอปเปิลกับโดนัทจะ100แคลอรี่เท่ากันไม่มีประโยชน์ งั้นถามว่าน้ำเย็นน้ำอุ่นน้ำอุณหภูมิธรรมดาไม่ได้ซีเรียสเลยแล้วแต่ความต้องการในช่วงวันนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดกินน้ำเย็นจัดๆไปร่างกายก็ต้องเสียพลังงานเยอะแต่ไม่ได้ถึงขนาดเสียจนทำให้ร่างกายป่วยเสียพลังงานจนทรุดอะไรไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่ก็ถ้าไม่ต้องอยากจะเสียพลังงานร่างกายไม่ได้เพลียอยู่แล้วก็อีกกินน้ำอุณหภูมิห้องอุณหภูมิธรรมดาร่างกายไม่ต้องเสียพลังงานเพิ่มนะคะ อันนี้เป็นคำตอบว่าไม่ได้อันตรายต่อร่างกายเลยจะน้ำอุ่นจะน้ำเย็นจะน้ำอุณหภูมิธรรมดาแต่น้ำอุณหภูมิธรรมดาร่างกายไม่ต้องเสียพลังงานอะไรทั้งสิ้นเป็นกลาง แต่น้ำเย็นร่างกายต้องเสียพลังงานในการที่จะปรับอุณหภูมิแต่ถ้าคนจะลดน้ำหนักบางคนแอบ แต่มันก็ได้นิดเดียวไม่ได้ซีเรียสค่ะ ต่อไปถามว่าน้ำแร่ จำเป็นไหมคะหมอหรือต้องกินน้ำอุณหภูมิน้ำธรรมดากับน้ำแร่อันไหนจำเป็นกว่ากัน น้ำแร่เนี่ยเขาบอกว่ามันมีแล้วแต่ว่าแหล่งไปเอาจากแร่มาจากที่ไหนอะว่าไปขุดน้ำแร่มาจาก เทือกเขานี้เทือกเขานั้นไปแหล่งน้ำแร่มาได้แร่อะไรส่วนใหญ่แร่ที่เขาทำกันก็น้ำแร่ที่ได้มาก็จะมีแคลเซียม โซเดียม แมกนีเซียมโพแทสเซียมซีลีเนียมฟลูออไรด์อะไรค่ะแร่พวกนี้ค่ะที่ได้เพิ่มมามากกว่า น้ำเปล่าทั่วไปแต่น้ำเปล่าทั่วไปเนี่ยก็จะมีเกลือแร่พวกนี้อยู่แล้วนะแต่ไม่เยอะเท่าถามว่าจำเป็นไหมคนทั่วไปจำเป็นต้องกินน้ำแร่ไหมให้หมอพูดตรงๆเลยว่าคือ เกลือแร่พวกนี้เราได้จากสารอาหารทั่วไปอยู่แล้ว กินวิตามินเกลือแร่กินผักผลไม้ผักใบเขียวได้มาอยู่แล้วน้ำแร่ไม่จำเป็นต้องกินให้มัน ราคาแพงขึ้นแล้วก็ ถ้าเราเสียเกลือแร่ออกกำลังกายหนักๆโอ้เป็นตะคริวเสียเกลือแร่ออกกำลังกายจน อยู่กลางแดดเสียเกลือแร่ก็กินซะหน่อยแต่ถ้าให้กินตลอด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 เนี่ยมันก็ ไม่จำเป็นค่ะถามว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นเลยเพราะว่า มากกว่าก็มากกว่านิดเดียว มากกว่าน้ำปกติทั่วไปของเราเนี่ยมีเกลือน้ำแร่มีมากกว่าอยู่นิดหน่อยก็ไม่ได้แบบชัดเจนจนเสริมเกลือแร่จนเยอะแยะมากมายก็ไม่ได้มากมายขนาดนั้น แล้วถามว่าถ้าเกิดว่าชีวิตนี้ฉันจะกินน้ำแร่ตลอดตลอดไปเนี่ยบางครั้งทำให้เกลือแร่ชนิดนั้นเด่นเกินไปฟลูออไรด์เด่นเกินไป แคลเซียมเด่นเกินไปแล้วเป็นแคลเซียมชนิดที่ไม่ได้ดูดซึมง่ายเป็นชนิดที่มาจากหินปูน กลายเป็นตกตะกอนในไตถ้าคุณเป็นโรคเบาหวานความดันไขมัน หลอดเลือดอักเสบอะไรอยู่ความดันโลหิตสูงอยู่ไปตกตะกอนตามหลอดเลือดหรือคุณไปกินน้ำแร่กับพวกยาต่างๆยาที่กินอยู่ใช้น้ำแร่ในกินกับยาต่างๆตกตะกอนได้ง่ายซึ่งหมอไม่แนะนำหมอคิดว่าให้กินเฉพาะเท่าที่คุณ จำเป็นต้องกินน่ะคือเสียเกลือแร่มากๆเป็นตะคริวหรือจะไปออกกำลังกายกลางแดดเสียเกลือแร่มากๆอยากกินก็กินค่ะแต่ชีวิตประจำวันขอให้กินน้ำเปล่าไม่ใช่ให้กินน้ำแร่เป็นชีวิตประจำวันเพราะว่ามันเพิ่มเกลือแร่ได้มากกว่านิดหน่อยแล้วคุณก็ control เกลือแร่ทำให้ร่างกายเกลือแร่คุณงงอ่ะคือแบบเจอเกลือแร่อะไรอัดเข้าไปซึ่งไม่จำเป็นค่ะกินจากสารอาหารดีกว่า คือถ้าร่างกายเราแล้วถ้าเป็นป่วยเป็นโรคอยู่ยิ่งงงใหญ่ใส่เกลือแร่อะไรเข้าไปแล้วสับสนแล้วมันเป็นเกลือแร่สังเคราะห์มันไม่ใช่อ่ะหมอว่า สิ้นเปลืองไม่อยากให้กินคิดว่ากินน้ำเปล่าธรรมดาดีกว่าแล้วก็ปลอดภัยกินกับยากินกับอะไรทั่วไปทุกอย่างได้หมดไม่ต้องมาห่วงว่าจะตกตะกอนยาตัวนั้นตัวนี้ไหมกินเฉพาะช่วงมีน้ำแร่มาให้ก็กินแต่ไม่ใช่ว่าต้องมาหาซื้อกินตลอดเวลาก็สิ้นเปลืองนะคะอันนี้คำตอบของหมอว่าน้ำมีความสำคัญมากและดูความจำเป็นของร่างกายนะคะแล้วก็ทยอยกินไปเรื่อยๆกินน้ำเปล่าดีที่สุด นะคะแล้วก็กินน้ำอุณหภูมิห้องเนี่ยแหละไม่ต้องเสียพลังงานแต่ถ้าเกิดวันนั้นหนาวจัดวันนั้นร้อนจัดก็แล้วแต่ความต้องการของร่างกายนะคะน้ำแร่ก็แล้วแต่ว่าช่วงนั้นออกกำลังกายแค่ไหน ก็เป็นคำตอบให้เพื่อนๆนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันค่ะมีปัญหาอะไรก็สงสัยก็ถามกันมาได้นะคะหมอก็จะมารวบรวมแล้วก็มาทำคลิปค่ะ ก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ